ช่วงนี้พาทุกท่านมาชมภาพบรรยากาศของบูธคาวาซากิในงาน Big Motor Sale 2018 ซึ่งในปีนี้เป็นการรวมพลังกันของ 3 โชว์รูมบิ๊กไบค์คาวาซากินั่นก็คือ Real Motorsport Motoholic และ Mobius โดยมีการจัดโปรโมชั่นกระชากใจทุกรุ่นนะครับดาวเพียง 0 บาท ออกรถได้ทันที โดยเฉพาะเจ้านินจา 400 คันนี้จะมี gift voucher ให้มูลค่า 5,000 บาท ฟรีทะเบียนพรบและประกันภัยชั้นหนึ่งซึ่งในขณะนี้นะครับยอดขายของ Ninja 400 ทำได้สูงมากนะครับเหนือกว่า Ninja 300 ในอดีต ด้วยพลังเครื่องยนต์ที่สูงกว่าอย่างเห็นได้ชัด มันมีพลังแรงม้าสูงสุดถึง 45 แรงม้าที่ 10,000 รอบต่อนาที ความเร็วปลายที่เฉียดเฉียด 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สร้างความประทับใจกับแฟนๆคาวาซากิเป็นอย่างยิ่งกับเจ้า Ninja 400 มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาถึง Z400 เมื่อไหร่จะเปิดตัวกันแน่ หลังจากที่รายการของเราได้มีการวิเคราะห์ข้อมูลมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ที่มีการเปิดตัว Ninja 400 Ninja 250 โฉมใหม่ เมื่อปลายปีที่แล้วว่าจะมีการเปิดตัว Z400 Z250 โฉมใหม่ในปลายปีนี้ก็คือที่งาน Intermot หรือว่างาน EICMA อิตาลีคุณผู้ชมติดตามกระแสข่าวให้ดีๆนะครับเพราะว่า Z250 Z400 โฉมใหม่ที่เป็นโฉมเดียวกันของปี 2019 จะเปิดตัวอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นใครที่กำลังติดตามหรือกำลังเฝ้ารอคอยตระกูล Z จากคาวาซากินั้นบอกได้เลยว่าปลายปีนี้มีเฮเชื่อว่าภายหลังการเปิดตัวของ Z250 Z400 ในงาน Intermot เยอรมนีแล้วจะมีการเปิดตัวในทางเราในช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2561 ที่จะมาถึงและจะมีการเปิดให้จองอย่างเป็นทางการในงาน Motor Expo เดือนธันวาคมใครที่ชื่นชอบแนวทางของรถตระกูล Z นั้นบอกได้เลยครับว่าให้เตรียมทุบกระปุกออมสินได้เลยเนื่องจากว่าในขณะนี้คาวาซากิในอเมริกาได้มีการยื่นตรวจสอบค่าไอเสียของรุ่น Z400 เป็นที่เรียบร้อยแล้วและ Z250 นั้นจะเป็นการยื่นตรวจสอบในยุโรปเพราะฉะนั้นทั้ง Z400 Z250 จะเป็นโมเดลใหม่ล่าสุดของการเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้โดยเอกสารของคาวาซากิที่หลุดออกมานั้นระบุรหัสสายการผลิตใหม่ก็คือ ER400DK มันคือรหัสของ Z400 ที่ใช้ในการผลิตเพราะฉะนั้นหลายคนที่กำลังเฝ้ารอคอย Z400 อยู่นั้นบอกได้เลยอีกครั้งหนึ่งครับว่าปลายปีนี้ได้ลุ้นกันอย่างแน่นอนเพราะว่าเอกสารที่ว่านี้เป็นการยื่นขอที่ California Air Resources Board คณะกรรมการตรวจสอบมลพิษไอเสียทางอากาศของรัฐแคลิฟอร์เนียที่มีความเข้มงวดเป็นอย่างมากเพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นที่มีการผ่านแคลิฟอร์เนียได้ก็หมายความว่าสามารถขายได้ทั่วโลกครับสำหรับราคาของเจ้า Z400 คันใหม่คาดว่าประมาณ 186,000 บาท จะถูกกว่า Ninja 400 10,000 บาทครับ ถ้าเปรียบเทียบไปแล้วก็เหมือนกับ Ninja 300 ที่เคยวางราคาอยู่ที่ 185,500 บาท Z300 วางราคาไว้ 175,000 บาท ถูกกว่ากันประมาณ 1,500 บาท ดังนั้นนะครับ Z400 ถูกกว่า Ninja 400 10,000 บาท ก็อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า Z400 จะมีราคาประมาณ 186,000 บาท ส่วน Z250 โฉมเดียวกันกับ Z400 ตัวใหม่นี้ น่าจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 164,000 บาท จะแพงกว่า Z250 โฉมเก่า ที่วางราคาไว้ 154,000 บาท แพงกว่ากันประมาณ 10,000 บาทครับ ใครที่งบน้อยเอื้อมไม่ถึง Z400 ก็ยังมี Z250 เป็นตัวรองรับในรูปโฉมเดียวกัน ในส่วนของ Versys 300 นั้นที่มีหลายคนสอบถามกันเข้ามาว่า จะมี Versys 400 ตามมาหรือไม่ ต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่าปีหน้าปี 2019 ในช่วงปลายปี Versys 400 น่าจะเข้ามาทดแทน Versys 300 อย่างแน่นอน ปีนี้นะครับต้องเปิดทางให้ Z400 และ Z250 กันไปก่อน ปีหน้าค่อยว่ากันกับ Versys 400 และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของ Kawasaki ในงาน Big Motor Sale 2018 ครับ